ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็ออกล่าหนูนาเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูแปลงนี้กันครับ มันมีตรงโน้นที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูแถวนี้ก่อน อ่า เดี๋ยวเจอกัน ครับผมมาเจอหนูครัวแล้วครับ มาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบไปสิบสองหลังเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกัน ครับผมเราก็ได้ดักตรงนี้ไว้ห้าหกหลังนะครับ นี่นะครับ ดักซ้ำเขานะครับ เห็นมันยังมีรอยตีนในนาอยู่นะครับเลยดักในนาไว้เลย โอเค เดี๋ยวหาไม้ต่อไปกัน ครับผมเดี๋ยวเรามาจะมาเดินบริเวณนี้กันนะครับ ที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ อันนี้ปักไว้ได้หนึ่งหลังนะครับ ไม่เห็นรูครับ มีแต่ทางเดินก็เลยปักทิ้งไว้นะครับ นี่นะครับ ข้างในมีแปลงข้าวเหลืองอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกัน ครับผมตรงนี้ก็มาดักซ้ำเขานะครับ เห็นมีธงเลยเดินเข้ามานะครับ น่าจะยังมีตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไล่ดักกันก่อนนะครับ เอาตรงนี้แหละซ้ำเขาครับ ไม่หมดตัว ได้ลุย ครับผมผมก็ดักตรงนั้นไว้สามสี่หลังนะครับ เดินมานี่อยากจะมาดูตรงนี้ไม่มีรูหนูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเกาะกลางตรงนี้กันนะครับ ที่ว่า มีปวกอยู่กลางนานะครับ โอเคลุยกัน ครับผมไม่เจอรูหนูเลยครับ เดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกันนะครับ ขยับออกจากตรงนี้แล้วครับ ไปลุยกัน ครับผมตอนนี้เขาก็กำลังเกี่ยวข้าวกันเลยนะครับ เจอแปลงข้าวเหลืองนี่ไม่กล้าดักเลยนะครับ วันนี้มานั่งพักอยู่ที่ห้างนี่ก่อนครับ ปักตรงนี้ไว้สองหลังนะครับ ยังให้หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยไปหาหมายกันต่อไป ด้วย ครับผมเราก็มาดักแปลงนี้นะครับ แต่ว่าไม่เกี่ยวกับข้าวแล้วครับ ไม่กลัวรถเกี่ยวแล้ว ดักไว้ตรงนู้นสามหลังนะครับ แล้วมาเจอโมงตรงนี้ดักไว้สี่ห้าหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกัน ครับผม เรามาดักตรงนี้ได้ประมาณนี้นะครับ ยังเดินไม่สุดนะครับ บ่วงหมดกันครับ ต้องกลับไปเอาบ่วงที่รถนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปนั่งพักด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ดักตรงนี้ไว้สามหลังนะครับ นะครับเราก็จะมีปวกนู้นนะครับปวกนู้นประมาณสิบหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินดูเลาะนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงรถนะครับ โอเคลุยกัน ครับผมเราก็ดักบนคะนานี้ไว้สี่ห้าหลังนะครับ ดักซ้ำเขานะครับ เหลือบ่วงห้าหกหลังแล้ว เดี๋ยวไปหาที่กัน ครับผมเราก็ได้ดัก หมดแล้วนะครับบ่วงที่เอามานะครับ เห็นทางเดินหนูไหมครับนี่ครับ นี่ครับทางเดินลงไปนานะครับ แล้วก็ดักบริเวณนี้เสร็จแล้วแล้วก็บ่วงหมดแล้วกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวสามทุ่ม เจอกัน ครับผม ก็ได้ออกเวลามายามหนูแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเวลานะแต่ออกมาก่อนกลัวเมานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคืนนี้ เราได้ กันสักกี่แต้ม เดี๋ยวเจอกัน แต้มแรกมาแล้วครับแต่หัวหาย ตัวที่สองครับ ครับผมแต่งบ่วงโคตรเยอะเลยนะครับหนูน้อยน่าจะออกก่อนนะ แทบไม่ได้ตัวเลยนะครับเพิ่งได้สองตัวโอเค เดี๋ยวมาลุยกันต่อ ครับผมวันนี้กับยี่สิบหลังเราไม่เจอตัวแล้วนะครับ บ่วงรูดอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอหมายต่อไปกัน ครับผมตัวที่สามและตัวที่สี่จ้า ตัวที่ห้าครับ ตัวที่หกจ้า อีกหนึ่งแต้มจ้า ครับผม เราก็มาถึงที่สุดท้ายที่เราดักแล้วนะครับคืนนี้แต่งบ่วงเยอะมากเลยนะครับบ่วงรูดนะครับ เพราะไปดักซ้ำที่เขานะครับหนูน้อยน่าจะออกก่อนนะครับลูกหนูนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นที่สุดท้ายเราจะได้สักกี่ตัว เดี๋ยวลุ้นกัน ครับผม ที่สุดท้ายเราก็ไม่ได้สักตัวนะครับบ่วงไม่มีกระดิกเลย สงสัยค่ำคืนนี้ เราคงได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปไปสรุปยอด ที่บ้านกันอีกทีว่าเราได้กี่แต้ม เดี๋ยวเจอกันที่บ้านครับ มืดมิดมากเลยระยะทางระหว่างกับบ้านนะครับไฟลายทางที่เป็นโซลาร์เซลล์ก็ดับไปหลายดวงแล้วนะครับ มีมั่งไม่มีมั่งนะครับ เออ ดู ไม่มีก็มีไปอีกทีก็ช่วงนู้นเลยนะ โอเคถึงบ้านแล้วมา สรุปยอดกัน ครับผมเราก็มาสรุปยอดกันครับคืนนี้เราได้ เจ็ดแต้มนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันใหม่พรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเจอกัน ครับผมสวัสดียามเช้าครับ เช้าแท้ๆเลย เกือบเจ็ดโมงนะครับออกจากบ้าน ไปเก็บที่ดักหนูนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เรามาลุ้นกันนะครับว่า เราจะได้เพิ่มมาสักกี่แต้มนะครับเดี๋ยวเจอกัน มาแล้วจ้าสามแต้มแรก ครับผมสรุปยอดเช้านี้เราก็ได้แค่สามตัวนะครับ มันไม่มีหนูหรืออะไรเราก็ไม่ทราบนะครับ แต่ที่น่าคือเราดักซ้ำเขาเนาะ เราก็ต้องทำใจนะครับดัก มาที่หลังเขานะมีคนมาดักไปแล้ว แต่ก็ พอได้กินอยู่ครับ เมื่อคืนได้เจ็ดเช้าได้สามสิบตัวก็ โลกว่าๆแล้วครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกัน